สวัสดีครับ สวัสดีปัชญาครับ คนแรกเลย สวัสดีคนแรกเลยนะสวัสดีน้องหญิงจ้า หญิงเดอะไนท์แมร์ สวัสดีน้ำทิพย์ สวัสดีน้องโดนัทไอ้ควายมาแล้วเหรอ มาถึงก็ควายเลย ทำไม ปากร้ายเช่นนี้ สวัสดีครับพี่เลสวัสดีครับสวัสดีไพลินด้วย สวัสดีปองปอดสวัสดีโกเม่นวัดดวงใครบวชอะโกเม่นอะโกเม่นบวชเหรอหรือยังไง เหรอแล้วพี่ครับผม สวัสดีครับติ๊กต็อกบ้านวังสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ อยู่ที่ศาลฮะ สวัสดีครับสวัสดีอ้นสบายดีไหมสวัสดีน็อตโต สวัสดีพี่สมโพธ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่พัด สวัสดีโจ๊กออโต้สวัสดีลักษมีสวัสดีครับควยลายมาถึงควยลายเลยไอ้เหี้ยโป้ ไอ้สัส อยู่ศาลไคฟงวันนี้กูมาฟ้องว่า โดน ฟ้องพงจิ้นนี้ สวัสดีน้องท็อปบ้านแก่นครับมาถึงควยอะไรเลยเพื่อนกู ไอ้โป้วันนี้วิ่งกี่โลครับโป้20 โลเหรอ เห็นแม่ลงว่ามึงลงวิ่ง20 โล ฟิตนี่ว่า วันนี้มาพูดเรื่องอะไรครับไม่ได้มาพูดนะไปเรื่อยเปื่อยครับ มานั่งคุยกันครับ อยู่ที่ศาล สวัสดีครับพี่เลสวัสดีครับสวัสดีน้องบอสด้วยจะคุยเรื่องอะไรครับไม่ได้คุยเรื่องอะไรครับ ไลฟ์สดเล่นๆครับ คุยกัน สวัสดีค่ะพี่เลสวัสดีครับสุนิสาสวัสดีเสียต้องไอตัวแสบ กล้วยทอด20 บาทซื้อกับเสี่ยโป้แล้วครับกล้วยทอด ไปทำไรพี่เล มาขึ้นพา พาเจแอนมาขึ้นศาลครับ คดีฆ่าคนตายฮะ สร้อย ชื่อเฟซอะไรนะพี่เลเต้ยลาดพร้าว110ชื่อตัวสร้อยกะลาครับ อาร์มลายบ่อแก้วสวัสดีด้วยครับสร้อยซื้อมาเส้นเท่าไหร่ครับพี่ ซื้อมา1,200ครับ1,200งานยิงเลเซอร์อย่างดีฮะใส่มาครึ่งปีแล้วยังไม่ดำเลย ทรงนี้ทรงอะไรพี่อันนี้ทรงวินเทจนะครับ ก็ เปิดข้างตัววีฮะ แล้วก็กันขอบกันตรงนี้เอา เจาะเขาเรียกว่าเจาะ อยู่สุดที่ศาลเหรอครับไม่ใช่ครับอยู่ศาลไข่ฟงครับ FC คนตัวลายขอบคุณมากครับสวัสดีครับเหย็นลูกรักลูกสาวนะเมื่อกี้เห็นดูไลฟ์สดของเบิร์ดอยู่ใช่ไหม เข้าไปเจออยู่ ที่คิ้วเขียนว่าอะไรครับ วลีวันครับชื่อแม่ครับ มาฟง ให้ฟงให้ฟังมาฟงให้ฟังอะไรวะสวัสดีนักเก็ตคนเลวครับสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับจาน23เจอกันครับไปหาเงินสักหน่อยได้ครับได้ครับ ผม เรียบแป้เลยนะมึง ครับสวัสดีพี่ปีเตอร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่ปีเตอร์ด้วยนะแก๊งฮาเล่นะครับ มาทำอะไรพี่เล พาเจแอนมาขึ้นศาลครับ พี่คิวอ่านว่าอะไรวลีวันครับชื่อแม่ฮะ สีผมสวยครับอันนี้ลงสีใหม่นะครับเมื่อคืนนะลงสีใหม่เมื่อ พอดีสีมันไอ้นี่ฮะสีมัน จืดไปแล้วครับก็เลย ไอ้นี่ ลงใหม่สวัสดีพี่เลเจแอนไปไหนขึ้นศาลอยู่ครับ ใช่ครับเอเค ทรงใหม่หล่อว่าหล่อว่า ทรงเก่าแหละแต่ตัดใหม่ ตอนแรกผมมันยาวแล้วไงก็เลยไปตัดใหม่เสี่ยโป้น้ำหนัก สูงเท่าไหร่ครับ หนักเท่าไหร่ไม่รู้ฮะ สักที่คิ้วอีกข้างหล่อเลยแค่นี้พอแล้วครับ อันนี้พ่อแม่ก็จะด่านะนี่เกรงใจพ่อเกรงใจแม่นะสวัสดีที่ติวันจุไรทองครับสวัสดีคุณแม่เลย สวัสดีครับ FC ค่ะพี่เลสดจีครับขอบคุณมากครับ FC พี่เลครับ สวัสดีพี่เลตัวแสบสวัสดีภาสกร พันสวัสดิ์ครับ อยากได้เสื้ออะไรครับเสื้อใจถึงพึ่งได้หมดแล้วนะฮะรอเอาวันแจกนะครับที่เวทีมวยเลยนะครับ งอกก็ดีใช่ไอ้เหี้ยหัวแม่งงอกหมดเลย ก็เลยตัดหน่อยอายของงอกเขา เสื้อแขนยาวสีดำคลอดวันไหน สั่งได้เลยครับสั่งได้ครับ โอนตังมาสั่งได้เลยครับ ต้องสั่งนะครับสั่งเพราะผมจะทำเฉพาะ คนนะครับไม่ ได้ทำออกมาเผื่อเพราะว่าถ้ามันเหลือเดี๋ยวผมจะขายใครไม่ได้ต้องสั่งเท่านั้นนะครับ กบงอกใช่ใช่ตัดผมเท่จังขอบคุณมากครับวันนี้พี่เลสวัสดีครับชอบพี่เลมาเที่ยวสุรินทร์บ้างนะครับเดี๋ยวว่างๆผมไปเที่ยวนะครับ
ไม่มาเลย
นี่ครับพี่เลสวัสดีครับตะเบียนี่ครับ ขอคำคมหน่อยฮะ คำคมเหรอ คำคมวันนี้ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน จำเอาไว้ นะนี่คือวิถีจิโกก็ทำกันนะครับ ดีครับเลหัวในช่างกลสัตว์อย่าพูดงั้นนี่ เดี๋ยวเมียกูมาได้ยินไอ้เหี้ยวันนั้นกูโดนตบกระบาลไปรอบแล้ว เสื้อตัวแสบสั่งได้ครับ แต่ถ้าเสื้อใจถึงพึ่งได้ของพี่วันอยู่บำรุงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอแจกนู่นนะครับตัวเท่าไหร่ครับไซส์ L ไซส์ L แขนยาวรู้สึกจะ 1,200 บาทครับ ในงานบัตรเท่าไหร่ครับวันศุกร์ บัตรราคา350 บาทครับ มีมวยทั้งหมด9คู่นะครับ9หรือ10คู่นี่แหละจำไม่ได้ไม่ได้มีแค่คู่เดียวนะมี9ถึง10คู่เนี่ยครับนะแล้วก็จะมีคู่ของเสี่ยโป้กับกงเมืองมินเป็นคู่คั่นรายการนะครับ รอยสักบนคิ้วแปลว่าอะไรครับ ชื่อแม่ครับ ชื่อพระมารดาฮะ สวัสดีตัวเล็กสเปคไทยครับ เด็กชนขอสวัสดีเลยสวัสดีครับตัดผมเฟี้ยวเลยพี่เลขอบคุณมากครับ เลือดสาดเลย อะไรวะเลือดสาดเลย เสื้อดีแขนยาว ถ้า ตัวละพัน ครับ ตัวละ1,200ครับนะเพราะว่า ฮูดที่ใช้ เสื้อฮูดที่ใช้ก็รับมาแพงแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ฮูดหนาไอ้ไม่ใช่ฮูดบางครับเป็นเสื้อฮูดแบบหนาครับ เป็นแบบหนานะครับแบบหนา หนาพอๆกับพวกของ พวกแวนของพวกอะไรพวกเนี้ยหนาพอกันครับนะใส่แล้วถ้าใส่หน้าหนาวก็อุ่นนะครับนะ ตัวแท้งยังมีอยู่ไหมพี่ไม่มีแล้วครับผลิตไม่ทันครับรอแจกวันที่ชกอย่างเดียวครับไม่ก็ลองติดต่อเล้งไปดูฮะหรือติดต่อบุ๊กดูก็ได้เลเดี๋ยวนี้มัดไม่ถึงแสนแล้วเพื่อน มัดอะไรไม่รู้ครับ อะไรข้าวต้มมัดน่ะเหรอ ใช่20 บาทเองมัดได้20 บาทเอง มีทั้งไส้กล้วยไส้ถั่วดำ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เลสวัสดีครับ FC โคราชสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับกินข้าวยังครับยังนะครับรัตนชัยคุณแสงยังครับออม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 ให้เรียกชื่อใช่ไหมสวัสดีน้องออมนะจ๊ะ พี่สักวันคิ้วพี่ลีอ่านว่าอะไรครับตอบหลายรอบนะครับชื่อวลีวันครับวลีวัน WALEEWAN ครับวลีวันชื่อแม่ครับ อยากดังกันอีกก็ไม่ได้อยากดังครับ คุณมาติดตามผมเองเนี่ยผมไม่ได้ไปท้าใครเขาต่อยนะผมแค่ไปทำข่าว พอดีมีคนมาด่าผมก็แค่ด่าตอบเพราะนั้นเองด่าไปด่ามาเขาเอาผมไปลง YouTube ก็เลยดังขึ้นมา จริงๆแล้วเสื้อผมก็ขายมาก่อนที่จะเรื่องจะดังอีก ไม่แปลกครับ นะฮะไม่มีใครไม่อยากดังหรอกครับนะ ของผมก็ทำงานในด้านสายบันเทิงอยู่แล้วนะก็ปกติครับนะที่จะมีชื่อเสียงก็ดีครับผมจะได้ขายเสื้อได้นะ ก็เป็นช่องทางทำมาหากินผมนะครับ ทำงานสุจริตครับไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใครเขา เรื่องโกง กับคุณไม่เกี่ยวครับมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยผมแค่เป็นตัวแทนนะครับออกมาพูดของทางเสี่ยโป้ครับ อ้าวงั้นขอเรื่องของเสี่ยโป้เกี่ยวอะไรกับคุณแล้วเรื่องของผมเนี่ยที่ผมพูดแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณนะ นะครับนรวิทย์เนี่ยนรวิทย์สุทธิสินเนี่ยนะเรื่องผมจะพูดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณนะ ไหนลองตอบสิ สังคังข้างไข่มึงนะสิทธิพงศ์ อะทำไมเป็นสังคังทำไมไม่ไปหาหมอ มาถามมาพูดอะไรในนี้อายเขาเปล่าๆนะ ช่างมันพี่เพราะผมชิวๆครับ กวนตีนมากวนตีนกลับครับ ปอนตัวแสบสวัสดีครับปอนตัวแสบ สวัสดีครับสวัสดีพิมพ์วรันพิมพ์ อะไรสักอย่าง สวัสดีน้องปายนะครับ นะ ไม่ต้องถามผมนะครับว่าเรื่องโป้เกี่ยวอะไรกับคุณ นะเอาง่ายๆนะเอาถามแค่นี้ถามแค่นี้ถามแค่นี้นะถามแค่นี้เรื่องโป้กับเก่งแล้วกงเสือกอะไรอ่ะ เรื่องโป้กับเก่งแล้วกงมายุ่งอะไรอ่ะเหมือนกันแหละครับไม่ได้ต่างกันหรอกครับนะเรื่องโป้กับกงผมก็ยุ่งได้รู้ว่า เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ได้รู้อะไรคุณก็เงียบปากดีกว่าหรือว่า นะ หรือว่า ผมว่าถ้าคุณไม่รู้อะไรคุณก็เงียบปากไปเถอะว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วนะครับ นะ มันไม่ได้เป็น อยากรู้ไงเห็นสอนทุกตอนเลยก็เหมือนคุณนะครับนะผมจะพูดอะไรคุณยังมาสอนผมทุกตอนเลย มันไม่ต่างกันหรอกถ้าตัวคุณยังถ้าคนตัวคุณยังเลิกเสือกไม่ได้รู้ว่าก็ไม่ต้องมาว่าคนอื่นเขาประเทศไทยนะครับ เราบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยนะ ทุกคนแหละครับชอบเสือกทุกคนแหละ ไม่มีใครไม่ชอบเสือกหรอกครับเห็นมีข่าวอะไรก็ชอบเสือกเข้าไปทรงเข้าไปส่องเข้าไปเสือกมันทุกคนแหละครับนะกล้าพูดเลย หรือว่าใครในนี้แบบ จะเถียงว่า อยากแบบว่าเอ้ยกูไม่อยากเสือกอะไรเงี้ยเอ้ยกูไม่เสือกนะเว้ยไม่จริงอ่ะขนาดกูพูดมึงยังเสือกเลยจริงป่ะ ดีครับกดเลยสวัสดีครับ อ๋อบ้านอยู่แถวหนองแขมครับมีหลายบ้านนะบางแคก็มีฮะตอนนี้เดี๋ยวจะไปบางแคไปบ้านที่บางแคมาเจอมาได้นะครับบ้านที่บางแคใครอยู่แถวบางแคมาเจอได้ครับเดี๋ยวผมจะไปบางแคนะครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูใช่ครับจอห์นนี่คูเป้ จริงเลยแล้วกงเกี่ยวอะไรไอ้กล้วยทอด <laughs> อะไรเต้ยโซ <laughs> ร้องไม่เป็นนะเด็ก ริมเลขอบคุณครับกินอะไรยังไม่เลยยังเลยครับ กินเบอร์เกอร์เมื่อเช้ากินเบอร์เกอร์ไปแล้วก็กินM100ไป ขอเพลงปลุกใจให้เสี่ยโป้หน่อย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> ต้องร้องเพลงนี้แล้วว่ะ ไอโป้อยู่ป่ะโป้อยู่ป่ะโป้ไปไหนวะ ต้องร้องเพลงนี้แล้วป่ะโป้เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวไปหาที่ซีคอน แล้วร้องเพลงนี้ด้วย รู้ป่ะ ฮะร้องเพลงนี้ด้วยเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ทำเพื่อเด็กตาดำๆครับเลลงเดิมพันกับโป้ไหมขอไม่บอกครับ ทรงผมพี่เท่มากครับครับ120 บาทครับนะตัดได้ฮะ บิ๊กซีเพชรเกษมครับ ทางชื่อกำนันสุเทพเทพสุบรรณหน่อยไม่อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ขอเสือกด้วยคนนะสวัสดีเอกสุขสบายครับสวัสดีเพื่อนเอก เสือกได้เพื่อนเต็มที่นะไม่ได้ตีลิขสิทธิ์เอาไว้เต็มที่เพื่อนชอบเลยเพราะเป็นคนตรงๆถูกต้องครับผมเป็นคนตรงๆฮะบางที ก็ตรงฮะบางทีก็เลี้ยวซ้ายบางทีก็เลี้ยวขวา อยากดังว่างั้นไม่ถ้าถามว่าอยากดังว่างั้นมันก็ ถ้าถามว่าอยากดังไหม ผมไม่ใช่คนที่ว่าจะไปดันตัวเองให้ดังนะเว้ย ถ้าผมอยากดังนะเว้ยนะผมอัดคลิปผมไลฟ์สดเนี่ยผมเอาตัวเองไปลง YouTube แล้ว อะไรวะ ถ้าผมอยากดังเนี่ยผมต้องเอาตัวเองไปลง YouTube แล้วนี่ผมก็ไม่ได้เอาไปลงนะ ดังกว่าเสี่ยโป้ไม่สู้เสี่ยโป้เขาไม่ได้ครับ เสี่ยโป้เขาดังกว่าครับเขาเป็น นักบุญ นักบุญในบ้านในคราบคนบาปอ่ะเก่งลายกวางไฟต่อไปอันนั้นเรื่องของเขาครับนะ อันนั้นเรื่องของเขานะครับไม่สู้ครับไม่สู้ ใครจะมีปัญหาก็มีไปครับไม่เกี่ยวครับนะ คดีไรจาน อ๋อคดีพยายามฆ่า ขอเพลงที่มีงวงมาหน่อยกูช่วงนี้กำลังกระแส วี สวัสดีครับ ไม่ได้เอาเสื้อติดมาเลยว่ะ เสื้ออยู่บ้านไม่เอาติดมาเลย
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อย
ไม่รู้ว่าเจอ
เออแม่งสวยว่ะ
มาเนี่ย สวยไหม
เออ ตัวอะไรเราต้องปิดเลยนะ
ดูหน่อยเอาออกกล้องหน่อยเอากล้องหน่อย600กว่าคน นี่เพื่อน
อ๋อสวัสดีครับ
ครับเพื่อน แล้วทำอะไรเนี่ย
คดีปืนยังไม่จบเลย
เหรอ
อืมเออ นี่พี่ชายประกันตัวให้ไง
อ๋อ ยาวเลย
ไม่เจอในรถไงเอารถมันไปใช้
ไม่มีทะเบียน
มีดิมี
อ๋อ ไม่มีใบอนุญาตพก
ไม่ใช่หรอก
เออ
ยืมรถมันไปปืนติดมือแล้วปืนมันอยู่ในรถไม่รู้ตัว ค้นรถเจอสวยเลย
อ๋อแต่คือชื่อปืนของพี่ชาย
ของพี่ชาย
อ๋อไม่มีปัญหาเสียค่าปรับก็พอมั้ง
ไม่มีอะไรหรอก เสียค่าปรับเดี๋ยวก็จบแหละ
เออนี่แอนขึ้นศาลอยู่
นี่มาไหม
แอนขึ้นศาลไง
ใคร
ไอคดีขับรถชนอ่ะ
ใคร
ไอแอนแฟนอ่ะ
อ้าวไปชนใครมาวะ
นานแล้ว คนนานแล้วนี่ขึ้นศาลคนนัดขึ้นศาลไอเรื่องเคลียร์เรื่องค่าไอค่าสินไหม
นาน นานไหม จบยัง
เดี๋ยวก็ลงมาแล้วมั้งขึ้นไปตั้งนานแล้วนี่นั่งร้องนานแล้ว
นี่คนฟ้องยังไม่มาเลยแม่ง
ก็ปล่อยรอครับ น่าจะเสียค่าปรับนี่พี่เหรอนี่พี่เหรออ๋อดีครับ
ไลฟ์สด พี่ชายแท้ๆเลย
อ่ะ ดูกันหน่อยอ่ะสุดหล่อสุดหล่อ
600 กว่าคนไลค์ FC เยอะ
เพื่อนอันนี้เป็นนักร้องนะเป็นนักร้องร้องเพลงพอร้องอยู่ที่ไหนครับ
หลายที่มากมาย
ยังไง
ทั้งบนเรือบ้างแสงจันทร์บ้างอะไรบ้างโอ้นี่ตัวลายเหมือนกันนะแต่วันนี้มาพอดีว่ามาศาลก็ต้องเรียบร้อยนิดนึงนะลายเหมือนกันนะพวกเดียวกัน
เออเรียบร้อยเรียบร้อย สังคมคนตัวลายครับนะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด นะครับ ก็ติดตามได้ครับเพื่อนครับชื่อวีครับนะฮะ ชื่อวีนะครับ ร้องเพลงเพอครับแน่นอนนี่สาวกคาราบาว สาวกคาราบาว
ตายหมดก็สดชื่น
<laughs> สาวกคาราบาวครับพอดี
เอาหัวม่วงกับหัวแดงนะ
หัวโม่หัวแดง <laughs> เอ้ยวันที่23ว่างไหมไปดูไหม
อะไร
23วันศุกร์เนี้ย
นี่อะไร
ชกไงเสี่ยโป้กับไอ้กงมึงมินออกข่าวดังไปฮะ
ไม่ชอบดู
เดิมพันกัน4 ล้าน
มา
ไปก่อนแล้วนะ ไปเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
เฟซชื่ออะไรชอบเท่เดี๋ยวผมแชร์เฟซให้หน้านะจบไลฟ์สดก่อน
หรือยัง
แล้วแต่
เสร็จแล้ว
แล้วก็ไป ว่าจะดูดบุหรี่
กูจะยกมือไหว้ แม่เขาเสือกไปไหว้หลวงพี่
พี่ก็ยืนอยู่ไงเถือ หน่อยยิ้มโชว์ฟันหน้าหน่อยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเห็นฟันหรอ เสื้อตัวแสบส่งต่างจังหวัดแล้วครับส่งครับ ต่อยที่ไหนพี่ต่อยที่ลุมพินีครับ ลุมพินีรามอินทราครับวันที่23นี้นะครับ เดินไปลองดูนะ เฮ้ย เดินลองดูนะ ดูบุหรี่ไงเดินไปลองนู้น รถอยู่นู้นเลย สุดเลย ใช้แว็กของยี่ห้ออะไรวะไอ กระปุกม่วงๆ ฝั่งทน 100% ครับผม ขอดูเสื้อหน่อยครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูเอาหน้าวอลเลยครับผมมี เพื่อนๆน้องๆเขาได้รับเสื้อกันหลายคนแล้วก็ ถ่ายมารีวิวมาให้ครับ หลายคนอยู่นะฮะ ยังเดินไม่ค่อยถนัดจังหวัดอะไร อะไรพี่อะไรคือจังหวัดอะไรวะ ราม ไอ อะไรวะ ไอลุมพินีรามอินทรา พี่เลยครับผมอยากมี FC เหมือนพี่กงจัง อันนี้ไม่รู้ฮะต้องลองไปหาเรื่องคนดังดูไปท้าต่อยคนดังดูเผื่อจะได้ดังกับเขาบ้าง สูง180ครับ สวัสดีเสือเลวันที่23ไปรวมตัวกันที่ไหนเดี๋ยวพวกเราจะไปรวมด้วย ก็ยังไม่รู้เลยครับ ได้ถึงพึ่งได้แล้วราคาเท่าไหร่ SML ตัวละ350ครับแต่ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวก็แพงหน่อยฮะ SML ตัวละ 1,200 XL ก็ตัวละ 1,500 ครับ นะครับเป็นเสื้อฮู้ดนะครับบางเขน ครับสวัสดีเด็กบางเขนด้วยครับ ก็ การสูบบุหรี่นะเป็นอันตรายกับตัวเองและคนรอบข้างนะครับไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับ ปวดขาจังเลยใส่รองเท้าคู่นี้ ส้นมันสูง สวัสดีครับแป๊บนึงนะ อ้าวจอดรถไว้ไหนวะเนี่ยลืมไปไหม หารถไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว ก็น่าเลย เรียกยามมาเลย ก็น่าเลยออกไง เรียกยามมาเข็นรถหน่อยเลย
ตกใจ ขึ้นไปก่อนดิ
เอาว่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวขับรถก่อนนะฮะ ขับรถนะฮะไม่อยากเล่นโทรศัพท์นะครับ ค่อยเจอกันนะครับไปแล้วครับ